กฎของผู้รับใช้ที่ตอบรับการทรงเรียกของพระเจ้า คือมันอาจจะไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์ที่เราจะต้องทำ แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะตอบสนองพระองค์ในการทรงเรียก พระเจ้าทรงเรียกทุกคนเพื่อจะรับความรอด คือความรอดคือรอดจากบึงไฟนรก รอดจากความบาป รอดจากความผิดเนี่ย พระองค์ได้ทรงเรียกทุกคนเพื่อให้กลับมาหาพระองค์ เพื่อท่านจะรอดจากตรงนี้ เพื่อจะมีชีวิตนิรันดร์ได้ด้วย เราไม่ได้บอกว่าความตายเป็นจุดจบของมนุษย์ พระเยซูสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ การฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์คือการเริ่มต้นในชีวิตนิรันดร์ของเรา พระองค์ทรงเป็นอยู่ในเวลาวานนี้ วันนี้ และสืบๆ ไปเป็นนิจกาล พระเจ้าเป็นองค์นิรันดร์กาล และก็อยู่ตลอดไปจนถึงนิรันดร์กาล พระองค์ทรงเป็นอยู่แล้ว พระองค์จึงไม่ต้องการความรู้สึกใดๆ ที่จะมาให้เปลี่ยนแปลงพระองค์ได้ แต่โดยพระเมตตา โดยพระคุณของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงเรียกมนุษย์กลับมาบ้าน กลับมาหาพระองค์ กลับมาคืนดีกับพระเจ้า